รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮักฮ่อมดอย เฝ้ากอยที่จะได้มา เป็นสัญญา ว่าเฮาบ่ลืมฮีตฮอย กอยอ้ายกอย สัญญาว่าจะฮักฮ่อมดอย
Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover, love until the very end? Let me show you love, oh, you don't pretend. Stick by my side when the world career. Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me and my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my world. You see only you, nobody knew to put your first. And for you, girl, I swear I do the world. Ooh, ooh, you stay forever. Let me hold your hand. I can feel the places in your heart, no one that can. Let me show you love, oh, you don't pretend. Yeah, right here, baby, you know you still goes real. Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me in my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my world. See only you, nobody knew to push your first. And for you, girl, I swear I do the world. Ooh, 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 ooh.
I need somebody who can love me and my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my world. 'Cause the only you, nobody knew to put you first. And for you, girl, I swear I do the world. Ooh.
สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพลงฮักฮ่อมดอย
สวัสดีครับ ทางสถานี NBT North ช่อง 11 นะครับ เจอกันเช่นเดิมนะครับ
ครับ
3 ทุ่มนะครับจันทร์พุธศุกร์
โดยประมาณครับผมและก็เสาร์อาทิตย์โดยเฉพาะจันทร์ศุกร์พุธนี่เขา
จันทร์พุธศุกร์ครับจันทร์พุธศุกร์
จันทร์พุธ เริ่มมาหน่อยแล้ว
แล้วก็เสาร์ติดนี่5 โมงแลงนะครับ
ครับผม5 โมงแลงเกียมตัวไว้ได้เลยครับผมกินข้าวกับต้มเห็ดทอก แกงเห็ดทอบ
ไม่ค่อยไหวกันมันนักลำไปปีนี้
ใส่หน่อไม้ส้ม
ไอ้
ลำๆกันครับ
หัวเข่าบดีเนอะอีนะ
ครับผมและในช่วงนี้ครับยุงนักระมัดระวังไว้
เดี๋ยวกะเฮาอยู่กับไผ่ตะเกียไผ่ห้องตะเกีย
ฮะโอ้ ลืมไปฮะ
แนะนำศิลปินกับเฮาก่อนกะ
อยู่กับน้อง
น้องนัท
ครับผม
น้องนัทครับผม
เดี๋ยวได้ยินเสียงน้องกอยเลย
ได้ยินเสียงแล้ว
<laughs> ได้ยินเสียงเลย
เอ๊ะวงเพื่อนนี่ชื่อน่าฮักมากเลยนะ
ชื่อวงอย่างครับ
กุ๊กไก่แบนครับ
โอ้กุ๊กกิ๊กแต่เนาะ
กุ๊กกุ๊กกุ๊กอ๋อกุ๊กไก่โดยเฉพาะ อันนี้เป็นชื่อของเจ้าของร้านนี่
ใช่ครับผม
โอ้โหคิวยาวเลยครับ
คิวยาวคิวยาว
ใช้ชื่อนี้แล้วอยู่ยาวถ้าไอ้เบิ้มไปนี่ก็เฮียไก่ครับดูแลหน่อย
แสดงว่าอยู่เป็นเนี่ย
ครับผมครับผมผมนี่เป็นคนปากแป่งกินครับ บ่มีไฟอ้วนผมอ้วนตัวเก่านี่แหละครับ แล้วก็เปิ้นฮ้องว่าคนเฮาน่ะขึ้นเหนือล่องใต้อยู่ที่ไหนก็แจ้งถ้ามีงานทำแล้วตั้งใจทำงานดีๆมันก็ได้เจ้านายดีแล้วก็ฮือฮักเปิ้นดีๆถ้าเฮามีลูกน้องดีๆก็ดูแลลูกน้องดีๆเนี่ย ถ้ามี บ่มีเตื้อก็เสาะหาให้มันได้ดีๆเหมือนเฮาจะได้ดีๆขมๆ อันนั้นลาบ
นั่นมัน ลาบละถ้าได้ดีๆผมมันต้องไปกินลาบ
เอาไปเอามาอย่านึกถึงลาบอย่างเก่าครับ ถ้าอู้ถึงเรื่องตะกี้บ่ใช่อย่างไอ้เบิ้มฟัง
ที่
ก่อนที่เราจะแนะนำศิลปินเพราะว่าช่วงนี้มีคนบ่สบายแล้วเข้าโรงยากันเรื่อง
ครับ
ไข้ยุงลายอะไรเงี้ย
ไข้เลือดออก
ไข้เลือดออกนะครับมาจากยุงลายนะครับ อ๋อจนปอไปบ่แจ้งนะกับเตื้อกับไปช่วยกับสาธารณสุขตัว
ครับ
ช่วยอสมตัว บ่ใช่นะช่วยไล่หมาเฮ้เปิ้นเอาน้ำตาลน้ำตาลไหนก็ ใส่อาเบดนะไปใส่ครับผม
ก็อันนั้นน้ำตาลนี่เบาหวานเต็มนะครับ
<laughs> นี่แหละครับ รายการเพลงฮักฮ่อมดอย คุณผู้ชมครับ อยากจะติ อยากจะชม มาเลยครับ ก่อนอั้นเข้าเสิร์ชเข้าไปตี้นี่ครับ ตี้บลูทูธก็ได้
ยูทูบ
อยู่ตี้ยูทูบครับ
ยูทูบ
พิมพ์คำว่าเพลงฮักฮ่อมดอย NBT North 11 เจียงใหม่ครับ เจอ มีหลายๆ รายการตี้หั้น รายการดีๆ
เลือกเอาละครับ เลือกเอานะครับรายการไหนตี้มีอันไอ้เบิ้มนักๆ
ครับผม
ก็บ่ผ่อก็ได้ ข้ามไปก็ได้นะครับ
เข้าไปตี้ในเฟซบุ๊กแฟนเพจ คุยกับเบิ้มการันตีได้ครับ โดยเฉพาะรายการข่าวสารตี้ของ NBT North ของเฮาเนี่ย อุ๊ย เป๋นข่าวสารท้องถิ่น
ครับ
ตี้น่าชื่นชมและน่ายินดีอย่างยิ่งเลยครับ และในช่วงนี้ก็ยังว่านะ เปิ้นหื้อเผาแล้วก็หื้อมันแห้งก่อนเน่อ มันจุ่มฟั่งเผาเตี้ย
แม่นครับ จะไปหื้อมีควันนักนะครับ
ครับผม
มันจะบ่ดีต่อสุขภาพเฮานะฮะ
ครับผม มีเพลงอะหยังก็ของคุณราเชลตี้ผมหันซ้อมตะกี้กำอะ โอ้ คุณราเชล
เป๋นเพลงใหม่มากเลยครับ เพลงนี้
เพลงใหม่มาก ผมนี่ดัดจริตอะ แป๋งปากเนี่ย ถ้าเนี่ย ทีมงานครับ ถ้าผมแป๋งปากเนี่ยนะ เหมือนหอยตากขนาดคุณราเชล
ผมขี้คร้านฟังคุณอู้นัก ผมฮ้องเพลงดีกว่า
ครับผม มา มา เอา เอา
โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใครเมื่อในอดีต และโปรดอย่าถามว่าอดีตฉันเคยรักใคร รู้ไว้อย่างเดียว เดี๋ยวนี้รักเธอและรักตลอดไป รักมากเพียงไหน กำหนดวัดได้เท่าดวงใจฉัน อย่าเพียรถามว่าฉันจะรักเธอนานเท่าใด ฉันตอบไม่ได้ว่าฉันจะรักชั่วกาลนิรันดร์ เพราะชีวิตฉันคงไม่ยืนยาวไปถึงป่านนั้น รู้แต่เพียงฉันหมดสิ้นรักเธอเมื่อฉันหมดลม อย่าเพียรถามว่าฉันจะรักเธอนานเท่าใด ฉันตอบไม่ ได้ว่าฉันจะรักชั่วกาลนิรันดร์ เพราะชีวิตฉันคงไม่ยืนยาวไปถึงป่านนั้น รู้แต่เพียงฉันหมดสิ้นรักเธอเมื่อฉันหมดลม
พอยังเพิ่งซ้อมกันมาได้
ครับผม
ทั้งที่นัดซุปเอานะครับ <laughs> บทเพลงเก่านะฮะแต่เอามา
แต่
arrange เวอร์ชันใหม่นะครับจงรัก
เวอร์ชันของเพลงฮักฮ่อมดอย
ครับผมมีฟังที่เดียวเนอะ
แต่ถ้าอันเก่านี่ไอ้เบิ่มเคยฮ้องนะ
มันจะจ้าหน่อยนะครับ
อุ้ยฮ้องยากครับ
จ้าครับ
โปรดอย่าถาม ว่าฉันเป็นใคร เมื่อในอดี
โอ้
ต
เอ้ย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 
เนี่ยหันมาจะดีตั้งตัวมันจะดี ที่เฮาฮ้องออกมาอย่างอี้หันคุณผู้ชมที่นั่งดูหน้าจอแล้วมีรอยยิ้มครับผมเพื่อนถึงบอกว่า ไข้หัววันละหนึ่งครั้งอายุยืนไป1 ปี ไข้หัววันละ2 ครั้งอายุจะยืนไป2 ปี แต่บดีไปไข้หัววันค่ำเนอะเพิ่นจะว่าผีบ้าเนี่ย เหมือนกับครับคุณผู้ชม และช่วงนี้ มิจฉาชีพมาแถมแล้วรูปแบบใหม่ มิจฉาชีพในแต่ผมได้ไปเอาโปรแกรมมันอะไรอย่างก็ วอคด็อกอะไรอย่างก็
อย่างก็ครับ
ไอ้วอคดอก
ไอ้อย่างวอคไอ้อย่างก็โปรแกรมเนี่ยถ้ามันขึ้นมาอันนี้โจรนี่น่าเสี่ยงมิจฉาชีพโปรแกรมที่น้องกีดทำเพื่อ น่าวุสคอ ครับผมนะ ใครโทรมา ผมไปนึกถึง พอหันโปรแกรมเนี่ย มันเด้งขึ้นมา หันก็เงินอยู่ในบัญชีแต่เด้งหายไปก็มี แล้วก็ในช่วงนี้ก็ยังว่านะมันติดตามข่าวสารเอาข่าวสารที่น่าเชื่อก็น่าเชื่อถ้าบ่น่าเชื่อมันก็บ่น่าเชื่ออย่างยิ่งข่าวสารในโซเชียลเนี่ยมันเป็นข่าวสารที่ปั้นแต่งขึ้นมาแต่ถ้าอยากได้ข่าวสารที่สมบูรณ์และถูกต้องลองเข้ามาดูที่ NBT North ช่อง 11 ของเรารับรองข่าวสารสุดยอดแท้ๆอันนี้ครับเสพข่าวสารได้ข่าวสารที่เป็นจริงถ้าข่าวสารที่ว่าเขาหันในโซเชียลนั้นนะอันนั้นมันหาที่ไปที่มาบ่ได้นะครับและท่านจะถูกหลอกได้ง่ายนะครับ เสพคือถูกต้องถ้าเสพที่ดีข่าวสารดีๆต้อง NBT North ช่อง 11 ตบมือหน่อย
อีกา ช่วยเชียร์หมู่เดียวกันนี่นะครับฝากไว้ตัวในรายการเพลงฮักฮ่อมดอยนะครับ
ครับผมครับขอ ครับผมขอทีมงาน
วันนี้เรามีไผ่มาแหมเพลงอย่างแหม
ครับมีอยู่ขอทีมงานทุกท่านได้โบนัสนักๆเด้อ วันนี้เรายังอยู่กับน้องพนาชมัยเฮิดดังๆพนาชมัย
ดังๆนั่นมาแฮมอยู่
แม่อยู่ตึงมือไปไหน
ยังบ่ได้ไปไหนตื้อเนาะ
บ่ได้ไปไหนครับพนาชมัยไก่งวงเฮิดดัง
อันเนาไอ้กันมั้
ครับ เดี๋ยวกันกะเข้าไปก่อนเดี๋ยวเอาน้ำใหม่เอาน้ำใหม่เอาน้ำใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
เอาน้ำใหม่
เอาใหม่
ณแหล่งนี้ที่พักกิจณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้มีความสุขกว่าที่ใดณแหล่งนี้สายธารใจไหลสู่เรา ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่รักและเคารพครับ รอยยิ้มอันแสนหวานประสานกับเสียงปรบมืออันไพเราะของท่านต้อนรับกับน้องยังบ่ออกเตี้ยพนาชมัยไก่งวงครับ
มาแล้วครับโอ้โห ห้ามเต้าเนอะ อันนี้มาห้ามไมค์ก่อนเลยและอู้เลยนะครับ
น้องชมัยพนาชมัยไก่งวงเกิดเมื่อวันที่32
อันนี้คุ้นๆนะเจ้า อันนี้คุ้นๆนะเจ้าประวัติอย่างนี้เนาะ
เพราะว่าประวัติผมนี่เป็นพิธีกรประจำปะเหี่ยวโดย
คุ้นมากเลยอ่ะคุ้นขนาดเลยเจ้านี่เนาะ
ครับผม
เจ้า
พนาชมัยในจิตในใจก็มีความฮักด้วยเพื่อนก่อน
ก็ฮักกับเจ้าทุกคนก็ต้องมีความรักเป็นธรรมดาเนาะ
เนี่ยความรัก
ความรักเจ้าแข
นะ หันใส่ชุดนี้ตั้งหลายหลายเทปแล้วพอยังถุงเปิ้นใส่บะแขวนไว้เนาะ
โอ้เพียกตั้งชุดแล้วเนาะ ก็เปิ้นแงมบะแงมนี่ยังพอฮั่นแฮะ
แม่นครับผม แต่เป็น
พี่แพ็กกี้บอกเฮ้ยผมวิ่ง
นั่น
น่ะมันแวดมาได้เจ้าวันนี้ผมแต่หรอ
แต่ได้ทราบข่าวว่ามีคนรอรับผมนี่ต่อแล้ว ลิลลี่บะขามหลวงบะคูณหวานบะขามหลวง
เอาไปหอดเจ้าฮือเนาะ
กาครับ เปิ้นเป็นสาวประเภทสองที่ว่าเกื้อหนุนกันโดยหลายๆท่านเคยหันก่อนน้องลิลลี่ที่ว่าเอาแม่ซ้อนไปโดย
เจ้า
ไปประกวดเพื่อจะประกวด8 โมงเมื่อคืน2 โมงถึงเวทีแล้วครับเปิ้นไม่ได้เงี้ยอย่างเตี้ยเปิ้นฮ้องว่าเตรียมความพร้อม
มดแง่มโคบแม่ ไปไม่ได้กับมดแง่มโคบเปิ้นแหวนะเจ้าเนาะ
น้องนางทำกับข้าวลำนะโดยเฉพาะแกงเหรอ
นางจากจอผักกาดใส่แปดเจ็ดสีให้กินนะเจ้า
แล้วเอาแหะแขวงอย่างมันโขม
มันโขมมันกินมาได้เจ้าเพราะแบบมันบอกว่า แต่ทุกทีมันก็ลองจิ้มห่อกระลำอยู่ใส่แหมตวงสองตัวเข้าไปก็ได้ขมแล้วกินมาได้ละ
ครับผม
แฮะ แปดเจ็ดสีตึงจอผักกาดแขว้งเฮียเบอร์นะเจ้า
ครับผมเป็นสาวประเภทสองท่านหนึ่งที่มีความกตัญญู และต่อไปนี้ท่านจะได้ฟังเสียงเพลงจากนักร้องอกตัญญูอัน
โอ้ยโอ้ย
กตัญญู แต่ถ้าเล่นคลิปวันนี้ผมนี่จะโดนมันหลายดอกพ่องนะจบอันละกันแล้วครับ วันนี้มานำเสนอกับบทเพลงที่มีชื่อว่า
หัวใจหอมปอยเจ้า ไอ้เปิ้ลของไผ่ก็เพลงเนี่ย
ฮะ
นั่งร้องต้นฉบับไผ่ก็
นักเปิ้ลปอคืนบุญเนี่ยมันมาท่ามาแก้วเฮียนะ
เอ๊ะกระถามก่อนเหรอ
น้องวิวจตุพร
น้องวิวจตุพรนะเจ้าสุแม่เธอน้องวิวเนอะถ้าพี่ฮ้องผิดแพทย์กับสุแม่ไปแล้วเจ้า
ขอบคุณไอ้เน่งโดยไอ้เน่งจันทาเป็นผู้แต่ง
โอ้ไอเหน่งคนใด
ไอ้เน่งฮะนาเปิ้ลกำลังพอฮะ
อ๋อขอบพระคุณเจ้าไอเหน่งเจ้า
ครับผมครับผม
เขาเจ้าสุแม่เธอเขาเจ้าขอฮ้องหน่อยเนอะเดี๋ยวหอมไปเห็นหน่อยนะปอยเนาะ เคยฮะ
เดี๋ยว
อันความแกล้งกูนี่นะมันตึงมีล้านแปดน้องมาแห่อันนี้นะ
เออ
จัดการยักคอมันเนาะ
เพราะว่า เดี๋ยวมุกมัน
อ้าวเจ้าเอามา เคยห้ามใจอยู่หลายครั้งหลายหน บ่อยากฝืนทนไปหักคนมีเจ้าของ แต่ใจยังยืนยันกำเดิมเลือกทางเป็นตัวสำรองยอมทนหม่นหมองเป็นเงาความหัก เพราะยังฮักอยู่ฮักเปิ้นหมดใจ สิทธิ์มีแค่ไหนบอกใจตัวเองทุกวัน แม้นฮักเต้าใดก็ตามจะเป็นมือที่สามเต็มขั้นหัวใจบ่ได้ทำประกันเสี่ยงภัยความฮักถูกเวรคืน ฮักของคนอื่นเขาตัวเฮาเป็นคนแอบแฝงเปิ้นแบ่งฮักมาเพราะความเอ็นดูสงสารเอาหัวใจดวงน้อยไปหอมปล่อยฮักแฟนเจ้าบ้าน มีสุขแค่เพียงบางวันสมหวังแค่บางเวลา บางครั้งก็วัน บางวันก็เหงา ทะเบียนชื่อนางสาวสัญชาติไทยสถานภาพส่วนเกิน ยอมพบกับความปวดร้าวเพราะเฮามันไร้ทางเดินรอวันหน้าที่ส่วนเกินตำแหน่งจะหมดวาระลงไป ฮักของคนอื่นเขา ตั๋วเฮาเป๋นคนแอบแฝง เปิ้นแบ่งฮักมาเพราะความเอ็นดู สงสาร เอาหัวใจ๋ดวงน้อย ไปหอมปอยฮักแฟนจาวบ้าน มีสุขแค่เพียงบางวัน สมหวังแค่บางเวลา มีสุขแค่เพียงบางวัน สมหวังแค่บางเวลา เนี่ยเจ้า ชีวิตกะเทยเนาะ เอาไปหอมปอยเปิ้น มันก็มีความสุขแล้วนะเจ้า
นะ น้องโขงมือเบสถามว่า ลุงนี้ฮ้องเพลงจัดม่วน
แป๊กมาดีเนาะ โห ลุงนี่หว่า โห บ่ไปเกรงใจ๋กั๋น แก่แต่สองจานข้าเจ้าพ่อง
พอยังลุงอูดนี่เหรอ
โอ้ ลุงอูดอีหว่า ธัมโมสังโฆ บ่ไปใจ๋เกรงใจ๋อันแก่แต่ถาวรข้าเจ้าพ่องเนาะ
บ่ใจ้ เพราะว่าโขงว่า ไอ้เบิ้ม ลุงนี่ฮ้องเพลงแล้วมันแหงนผ่อนี่อย่างบ่ด้วย
โอ้ย
แหงนเอาเสียง
แหงนเอาเสียง
หันคุณผู้ชมมีความสุขอย่างอี้ก็เฮาก็มีความสุขครับ ว่า เจ้า นี่แหละครับรายการเสน่ห์ของรายการเพลงฮักฮ่อมดอยครับ ครับผม แล้ววันนี้ลุงจะไปทางไหนต่อเนี่ย
กูบ่ตอบ ลุงนี่กูบ่ตอบเจ้าเนาะ
ลุงอย่าไปโค่ยเห็ดถอบตี้วังอันตั้มให้ลุงอยู่
ก็จะขึ้นไปซ่อเห็ดถอบอยู่นะเจ้าเนาะ ก็ระวังยุงด้วยนะเจ้า ปี้น้องตี้ไปเอาเห็ดถอบ ยุงขบนะเจ้าเนาะ
ครับผม
แต่ข้าเจ้านี่แพ้มดส้มนะเจ้า มดส้มขบข้าเจ้าบ่ม่วนเจ้า
กะ
เจ้า
แต่ชอบกิ๋นมดลิ้นแม่นก่อ
มดลิ้นก็ขบเป๋นเตื้อเจ้า มดง่ามก็ขบเป๋นเตื้อเจ้า
ครับผม เสียงปรบมือกับพนายชมัย ไก่งวงนะครับ
ขอบพระคุณเจ้า
เออเนี่ย เฮ้ย มันหยังเอาไมค์เปิ้นครับ นี่แหละครับเสน่ห์ของเพลงฮักฮ่อมดอย โอ้ เบิ้มลาเชล เบิ้มลาเชล เอาลาเชน ลาเชนนะครับ นะ ครับผม
ครับ
แล้ววันนี้ อ๋อ ไอ้ก้อย มีหยังทิ้งท้ายก่อ
อ๋อ วันนี้ดีใจ๋มากครับตี้มา วันนี้ บ่ใจ้
อ๋อ สัมภาษณ์น้องตั๋วเก่า
ครับ
หันเอ๊ะเล่นดนตรีตวยกั๋นมาครึ่งค่อนชีวิตนะ ก้อยนี่จะเป๋นคนตี้เอนเตอร์เทน แล้วก็อู้บ่ได้ แต่จะใจ๊เสียงกีตาร์กับใจ๊หน้าต๋าเอนเตอร์เทน
นี่
นี่ครับผม ฉายาลุงใจ และแซมมี่นี่ก็จะใจ๊วิชาหลอกลวง เปิ้นฮ้องว่าไปล่อไปเยียนด้วยกั๋นครับ มา ครับผม น้องก้อยมีติดต๋ามผลงานได้ตางไหนครับ
ช่องทางยูทูบก็ได้ครับ
ครับผม
ครับ
แล้วก็ทราบข่าวว่าสอนกีตาร์โตย ซ่อมกีตาร์โตยครับผม
ครับ
ของผมนี่ซ่อมของพี่เบิร์ด ธงชัยอยู่ครับ ซ่อมได้ครับ ซ่อมทุกอย่าง นี่ทีมงานฮู้โตย แล้ววันนี้ครับ เพลงฮักฮ่อมดอย ผมและวงกุ๊กไก่ โดยก้อยชยา แล้วก็น้องนัท แล้วก็น้องโขง คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน เฮาจะทิ้งท้ายบทเพลงนี้ ส่งหื้อนอน ส่งนอน ส่งท่านเข้านอนครับ กึ๊ดเติงหาเพลงฮักฮ่อมดอย กึ๊ดเติงหารายก๋านดีๆ ตี้มีสาระนี่ ต้องกดเข้ามาตี้ NBT North ช่อง 11 ครับ ข่าวสารบ้านเมืองของเฮา ข่าวสารในท้องถิ่นของเฮาครับ ติดต๋ามข่าวสาร เสพข่าวสารตี้เป๋นจริงต้อง NBT North ช่อง 11 ครับ เฮาทิ้งท้ายกั๋นด้วยบทเพลงนี้ครับ
หากว่าเธอผ่านมาได้ยินเพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉันนั้นอยากให้เธอได้ฟัง ที่เฝ้าแต่โทร โทรไปหาเธอเรื่อยเปื่อย เหนื่อยก็ยอม ก็ใจชอบเธอไม่เบา แต่ใจเจ้ากรรมไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอา ไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอก แค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะคนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มา จะไม่โทร ก็ ก็เลยมาร้องเพลงบอก แค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะคนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มา จะไม่โทร และสุดท้ายที่ในหัวใจมันร่ำร้อง อยากจะมองหน้าเธออีกสักที ก่อนจะลาเธอไป คนใจดำหน้าตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ แต่มีหนึ่งคำที่ยังค้างข้างใน คำพูดลูกผู้ชาย ฉันชอบเธอ ขอบคุณครับ